สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา เปลี่ยนกระถาง ไม้มงคลนะคะ อันนี้ชื่อว่าว่านเพชรฉลูกัณฑ์นะคะ แต่ตอนนี้ มีพ่อค้าหัวใสมาเปลี่ยนใหม่นะคะ เรียกว่า ว่านรวยล้นฟ้านะคะ ดินเขาเป็นดินแข็งแข็งดินแห้งๆนะคะ โอ้ยมีหน้าละเขาถึงไม่โตไม่เตอ กะลากเขาไม่มีเลยนี่เอง นี่ค่ะ ก็เพราะว่าเป็นแบบนี้เอง เขาอุตส่าห์จะแตกหน่อแล้วนะเนี่ย แต่รากไม่มีเลยมิน่า เดี๋ยว เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวดูกระถางนี้มั่ง ก็คงจะเหมือนกันมั้ง โอ้โห ดินแข็งเป๊กเลย โอ้ เหมือนกันเลย ไม่น่าล่ะ นี่บ้านไร่ของพยอมได้มา น่าจะประมาณ 3-4 เดือนแล้วมั้ง โอ้ ไม่มีรากเลยแม่คุณ ดีนะว่ายังไม่ถึงก็ ลมหายตายจาก เดี๋ยว มาเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ อันนี้เป็นว่านโบราณนะคะ ว่านโบราณบ้านว่านไม้มงคลโบราณเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางให้เขาสักหน่อยนะคะ โอ้เดี๋ยว ดินตรงนี้ หยุดทำมาสลายวันนะคะ เพราะว่ามัวไปปลูกไม้ป่า เราก็ เอาดิน อันนั้นคนยายเขา ให้มานะคะ ก็ เขาใช้ดินในไร่เลยนะคะ ไม่ได้ผสมอะไรเลย มีหน้าเขาถึงบอกว่าปลูกมานาน หลายปีแล้ว ไม่เคย จะโตจะไปไหนเลยทำท่าจะตายอย่างเดียวเลย เอ็งลองเอาไปปลูกสิฝีมือดีๆ เขาก็เลยให้บ้านไร่ของพยอมมานะคะ ที่แท้รากเขาไม่มีเลย นี่ เดี๋ยวก็ต้อง ดินนี่ก็แห้งเลยนะ สงสัยจะต้องพรมน้ำสักหน่อยอบไว้ก่อน หยุดทำมาสลายวันนะคะสำหรับการชำต้นไม้ มัวไปปลูก ไม้ป่าในสวนป่านะคะ ในป่าแปลงใหม่นะคะ ก็เลย ทำให้ หยุดชะงัก การเพาะชำปักชำไม้มงคลไม้กระถางไปชั่วคราวเลยนะคะ ถึงคลิปจะมีลงแต่ก็ ไม่ได้ลงไม้มงคลนะคะ นี่ ก็ได้แล้วนะคะสองกระถางนะคะโอ้ยเหี่ยวจังเลย เดี๋ยวต้องรดน้ำสักนิดหนึ่ง ต้นเขาเหี่ยวมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้สนใจต้นไม้นะคะ ตื่นมาแต่เช้าก็รีบ คัดต้นไม้เพื่อเอาไปปลูกนะคะ ก็พอดีเมื่อวานมีคนงานมาช่วย สองคน พอมาวันนี้ มาได้ครึ่งวันคนงานลากลับบ้านอีก บอกรู้สึกจะเหมือนจะเป็นลม ก็ได้แล้วนะคะสองกระถาง อันนี้ก็คือ ว่านเพชรฉลูกัณฑ์นะคะ หรือว่าที่ตอนนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเรียกว่า รวยล้นฟ้านะคะ ก็ขอให้ร่ำรวยล้นฟ้าจริงๆนะคะสำหรับไม้มงคลชนิดนี้นะคะ ว่านเพชรฉลูกัณฑ์นี้เป็นว่านอยู่ยงคงกระพันนะคะ ใช้หัวของเขาได้ หัวเขาก็คล้ายๆหัวหอมนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา เปลี่ยนกระถางใหม่ของว่านเพชรฉลูกัณฑ์นะคะ ไม้มงคลโบราณนะคะ เป็นว่านอยู่ยงคงกระพันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ